สวัสดีครับ เอิร์ธจาก Top Car นะครับ วันนี้นะครับมี E-Coupe อยู่ 2 คันด้วยกันครับ สีขาวและสีดำก่อนที่เอิร์ธจะมาเล่านะครับ ผมจะมาพูดเท้าความก่อนครับว่า E-Coupe เนี่ยมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ เพราะว่ามีรุ่นเยอะมากๆเลย ตัว 207 นะครับ ก่อน Facelift เนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 5 รุ่นนะครับ e200 ตัวแรกครับ คือ e200 5 เกียร์ และต่อมาคือ e250 5 เกียร์ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่เป็นไฟแยกนะครับ คือ e200 7 เกียร์ครับ 7 speed คือหน้าจอก็จะเป็นตัวดิจิตอลแล้วนะครับของเรือนไมล์ และหลังจากนั้นครับจะเป็นตัวนี้ครับ e200 7 speed และต่อมาก็จะเป็น e200 AMG Sport Plus นะครับ ที่หายากที่สุดนะครับในบ้านเราคือ e250 AMG Sport Plus ครับ นี่ครับรุ่นทั้งหมดของ E-Coupe นะครับในประเทศไทยส่วนใหญ่จะมีรุ่นประมาณนี้นะครับ และวันนี้ครับ Mercedes-Benz E-Coupe ครับผมจะมาเล่าความแตกต่างของทั้งสองคันนี้ให้ฟังนะครับ ว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้าง e200 ปี 2013 ครับ นี่นะครับสีขาวเป็นตัว Facelift นะครับ ไม่ได้แปลงมานะครับ เป็นตัว Facelift แท้ ไฟรวมแล้วครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก AMG เห็นไหมฮะขอบ 18 นะครับ และคันนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตัวล้อลายล้อ AMG เหมือนกันนะครับ แต่ลายล้อจะต่างกัน ลายล้อทรงนี้เนี่ยคือตัว Sport Plus เดี๋ยวจะพามาชมข้างในกันดีกว่าครับ และนี่ครับเบาะหนังสีดำสวยมากๆ ยัง firm ไม่มีขาดนะครับ นี่ครับแน่นมาก ปุ่มเปิดปิดล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ trim นะครับยังสวยงามอยู่ เบาะปรับไฟฟ้าและเบาะ memory นะครับ ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้าครับ นี่ครับข้างในเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ เห็นไหมฮะ เสียงเครื่องสตาร์ทยังปกติดีอยู่เลย พวงมาลัยเป็น AMG นะครับ ทรงสปอร์ตพร้อม Paddle Shift พวงมาลัย multifunction นะครับ ไมล์นะครับอยู่ที่ 97,000 กิโลเมตรครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ พวงมาลัยเป็นปรับไฟฟ้าครับ หัวเกียร์เนี่ยจะอยู่ตรงคอพวงมาลัยแล้วสำหรับตัว facelift แท้เท่านั้นนะครับสำหรับที่แปลงมาหัวเกียร์เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งเดิม ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครแปลงกันหรอกครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง ตำแหน่งการเปิดซันรูฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามมาก ตัวรถยังใช้งานได้ปกติครับ นี่ ตัวนี้เป็นช่องเก็บของ ปุ่มนะครับก็จะมี Eco Sport Manual ครับ นี่ก็เป็น command ของตัวรถนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไร เล่นเครื่องเล่นนะครับ ได้ทุกรูปแบบครับ แอร์ปรับแยกโซน นาฬิกาตรงนี้สวยงามมาก ๆ เลยครับ ในโมเดล 207 เนี่ย ที่ผมชอบเลย 207 212 ผมชอบนาฬิกาตรงนี้มาก ๆ เพราะว่าออกแบบมาได้ให้ดูสวยงามหรูหรามาก ๆ ครับ trim ข้างประตูนะครับ ยังสวยงามอยู่เลยครับ อาจจะมีรอยบ้างแต่น้อยมาก ๆ นะครับเบาะไฟฟ้าเหมือนกันครับ และตรงนี้ครับ trim เห็นไหมฮะ สวยงามมาก นี่ครับ belt ยื่นออกมาทำไมถึงต้องมี option belt ยื่นออกมา เพราะรถคูเป้นะครับ ถ้าไม่มี option belt ยื่นเนี่ยเราต้องเอามือไปเอื้อมหยิบ belt ได้ไกลมากครับต้องมี option นี้ครับสำหรับ belt ยื่นครับเราไม่รัดนะครับ มันก็จะกลับไปอยู่ในจุดเดิมครับ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันครับ นี่ครับใหม่มากเพราะว่าด้านหลังไม่มีคนใช้ในงานเลยครับ โลโก้ AMG เดิมโรงงานนะครับและ e200 เดิมโรงงานครับ เป็นไงครับ สวยงามมากและเบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับคันขาว e200 AMG และคันนี้นะครับ e200 AMG Sport Plus เห็นไหมฮะแตกต่างกันยังไงครับไม่ได้แตกต่างแค่ชื่ออย่างเดียวแน่นอน 1. ตัวล้อนะครับลายที่แตกต่างกันเราได้บอกกันไปแล้วนะครับนี่ครับตัวล้อ นี่นะครับคาร์บอนตรงกระจังหน้าลิ้นหน้าครอบคาร์บอนนะครับ และต่อมาครับที่กระจกข้างเป็นครอบคาร์บอนนี่ครับ ตัว belt สีแดง Sport Plus โรงงานนะครับ และตัวเบาะครับ มองเห็นชัดไหมครับในคลิปเป็น Alcantara นะครับตรงนี้ไม่ใช่เบาะหนังปกติครับ ส่วนกลางจะเป็น Alcantara เห็นไหมยังใหม่มากคันนี้ เบาะปรับไฟฟ้า Memory Seat ปุ่มเปิดปิดล็อกตำแหน่งเดียวกันปุ่มกระจกปรับตำแหน่งเดียวกันครับไฟตำแหน่งเดียวกันหมดนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทกันครับ พวงมาลัยนะครับเป็น AMG ทรงสปอร์ตนะครับ ด้ายสีแดงจับกระชับมือเหมือนกันครับมาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับและ Multifunction ไมล์คันนี้นะครับ 110,000 กิโลเมตรแต่เจ้าของรักษามาก สายสีแดงสวยงามมากครับ เวลาคาดก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นไงฮะ ดูสปอร์ตมากๆและเดี๋ยวพามาชมข้างในกันครับ เนี่ยครับข้างในเหมือนกันเป๊ะเลยกับ e200 AMG และ e200 AMG Sport Plus นะครับใช้งานได้ปกติเหมือนกัน นี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น Alcantara เย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ สวยงามตัดกับ trim เล่นลายสีเงินครับ เบาะหลังดูครับใหม่มากๆเลยไม่เหมือนไมล์ 110,000 กิโลเมตรเลยครับ belt ก็ยังเป็นสีแดงด้วยครับสำหรับด้านหลัง ใช้งานได้เหมือนกันครับ สวยงามมากตรงนี้ยังใช้เลื่อนได้ปกติครับจริงๆคือ e200 นะครับแต่ลูกค้าเก่านะครับได้เปลี่ยนเป็น e250 นะครับของแต่งนะครับ Spoiler Ducktail Carbon Fiber นะครับและ Diffuser เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันครับข้างใน เห็นไหมฮะ พับเบาะได้เหมือนกันครับ พื้นที่กว้าง เป็นยังไงบ้างครับกับรายละเอียด2คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ e200 AMG สีขาวเบาะดำ ปี 2013 ไมล์ 97,000 ครับ ผมขอเสนอขายนะครับทางเราท็อปคาร์ 1,550,000 บาทนะครับคันนี้เดิมทุกอย่างนะครับไม่เคยจูนไม่เคยอะไรเลย และคันนี้นะครับสีดำ AMG Sport Plus e200 นะครับ เบาะดำ Alcantara belt สีแดง ไมล์ 110,000 ขายที่ 1,650,000 บาทครับ ทั้ง 2 คันนี้นะครับ Maintenance Service มาทุกระยะครับ ผมมีใบนะครับ ทุกอย่างเลย 2 คันนี้ และทั้ง 2 คันนี้นะครับ ยังมีรับประกันเครื่องและเกียร์ในระยะเวลา 2 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรด้วยครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แอดไลน์เรามาครับ @TOPCAR888 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับ ที่รับชมคลิปนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ